ตอนที่แล้วนิวไปสะพานปลาแต่เช้า ตอนนี้นิวแวะรับเอมม่ามุ่งหน้าไปที่ฟาร์มปูนิ่มกันค่ะ
ที่ฟาร์มจระเข้มีที่จอดใช่ไหม
โหทางแบบว่า ทางนี่คือรถเล็กเข้าไม่ได้เลยนะคะทุกคน
จระเข้อยู่
เราจะขยับเขยื้อนไปกับทางดึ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 ง ไปค่ะ one day trip กับไอหัวหญิง เมืองระนอง เราก็ยังคงอยู่ one day trip กับ ในหัวหญิงเมืองระนองนะคะตอนนี้ค่ะเรากำลังจะไปฟาร์มปูฟาร์มปูนิ่มค่ะไปค่ะนี่ไกด์ไกด์ไกด์ของเรานะคะน้องมีนา จริงๆแล้วเราสามารถนั่งเรือไปเที่ยวเกาะได้เลยนะแต่วันนี้คลื่นแรงมากเพราะว่าเมื่อกี้พี่เขาเพิ่งบอกไปว่าเมื่อคืนเขาไปตกปลาคือคนที่เนี่ยถึงแม้เขาจะมีเงินมีทองเขายังใช้ชีวิตธรรมดากันอยู่ก็คือใช้ชีวิตอย่างตอนเด็กๆเขาเคยออกเรือไปตกปลายังไงเขาก็ยังทำอย่างนั้นนะคะเมื่อคืนเขาก็ออกเรือไปกันมาเขาก็ต้องกลับเข้ามาเพราะว่าคลื่นมันสูงมาก ระหว่างทางที่นิวมาเนี่ยนิวแวะประจวบนิวก็เห็นแล้วว่าคลื่นสูงมากเลยนะคะ
เดินมาสักพักในที่สุดก็เจอโกเตียม เจ้าของฟาร์มปูนิ่มแล้วค่ะ ตามโกเตียมไปดูวิธีเลี้ยงปูกันนะคะ ระหว่างทางโกเตียมก็ปลูกต้นปาล์มไว้ขายให้โรงงานด้วยค่ะ เรียกว่าใช้พื้นที่ได้เป็นประโยชน์จริงๆนะคะ
อันนี้ปาล์มปาล์มนี่ตัดได้จริงป่ะคะ
ได้
สกัดได้จริงเหรอ
อันนี้ยัง
แล้วเอาไปขายได้จริงเหรอคะ เหรอ
โอ้ยเป็นคันรถเลย
นึกว่าปลูกเพื่อความร่มรื่นไง ปลูกไว้ขายใช่ไหมอ๋อไกด์ไกด์ไปค่ะไปค่ะเดินตามไป โอ้ค่อยๆเดินค่ะ
เอมม่ากับแม่เดินตามโกเตียมไปล่วงหน้า เพราะด้วยความชอบถามอยากรู้อยากเห็นของเอมม่าทำเอาโกเตียมตอบไม่ถูกกันเลยค่ะ ในที่สุดโกเตียมก็เลยต้องสาธิตวิธีการทำปูนิ่มให้ดูนะคะ
แล้วมันจะตายตายแบบไหน
ถามหลายอย่างสุดท้ายมาถามว่าแล้วรู้ได้ไงว่ามันตาย
มา จะเอาเดี๋ยวทำให้ดูทำให้ดูว่าให้ทำยังไง
เอาเอมม่ามาดูเอมม่ามาดู
อันนี้โกเตียมจะทำให้ดูนะคะ ต้องลงไปข้างล่างไหมคะ
โอเค
ไม่ต้องครับเพราะว่าเอ่อน้ำตรงนี้มันแห้งไงแต่จริงๆแล้วเราก็เลื่อนแพอย่างนี้ไง
อ๋อเลื่อนได้อ๋อเลื่อนมาอย่างนี้
ก็เลื่อนมาถ้าว่าน้ำมันเยอะใช่ไหมคนให้อาหารข้างบนก็ได้ให้ทีละกล่องทีละกล่องทีละกล่องทีละอันทีละอันตัวไหนมันตายใช่ไหม
ส่วนโกเตียมใจดีมากๆเลยสาธิตการดูปูให้เอมม่าหายสงสัยกันดีกว่าค่ะ โกเตียมสอนว่ากล่องไหนที่หนวดเขาไม่กระดิกแสดงว่าตายแล้ว แต่บอกเลยว่าดูยากมากค่ะ ต้องใช้ประสบการณ์จริงๆ
ถ้าตายก็เอาออกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เนี่ยเลื่อนอย่างเงี้ย แต่ของมันไม่มีนะมันอยู่บ่อนู่น
ไหนมีไหมอ่ะ
มันไม่ยังไม่มีเพราะว่าเราไม่เคยมองไม่เคยเห็นไงเพราะ
อ๋อนี่ไงมาเห็นไหมมีปูอยู่ข้างใน
บ่อมันสีดำไง
ไหน
ทำไงเรามองไม่เห็น
เห็นไหมปู เห็นปูไหม
เห็นปูไหม
อ๋อนี่
แต่ว่าที่
น้องจะเห็น
ไงปู
คนเขาเดือด
แล้วตัวไหนที่นิ่มบ้างยังมีแม่หมดแล้ว
อืมอยู่ที่บ้านหมดแล้วเขาเก็บไปหมดแล้ว
เก็บแล้ว อันนี้เก็บได้ทุกกี่วันนะคะ
เอ่อสี่ชั่วโมงดึงครั้งหนึ่ง
เอาทุกสี่ชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่ครับ
อ้าวแล้วอย่างนี้ตั้งกี่กี่พันกล่องกี่หมื่นกล่อง
ก็มีคนต้องมีคนมาดูไง
ถ้าโยนลงไปมันไม่เจ็บหรอ
มีมอไซค์ไหม
ไม่เจ็บหรอก
เนี่ยมันไม่เจ็บหรอ
อ๋อเขาก็เกี่ยวขึ้นมา
อย่างดีหนึ่งกุญแจรถ
มันหล่นมันมันหล่นหล่นลงไปในน้ำไงมันมีน้ำช่วยมันไงพอโยนลงไปมีน้ำกระแทกโดนตัว
การเก็บปูไม่ใช่ว่าจะได้ตามจำนวนที่วางปูนะคะ ขึ้นอยู่กับน้ำขึ้นน้ำลงข้างขึ้นข้างแรมด้วยค่ะ น่าสนใจมากๆเลยนะคะ
แล้วอย่างนี้วันหนึ่งเก็บเก็บได้ประมาณกี่
เออ
มีนามันนี้มัน
ตัวคะ
เขาเรียกน้ำใหญ่น้ำตายอ่ะเข้าใจป่ะน้ำหนึ่งค่ำน้ำสองค่ำ
อ่า
ผมจะอธิบายยังไงไม่รู้ต้องดูปฏิทิน
อ๋อ ต้องดูปฏิทินด้วย
ใช่ข้างแรมอ่ะปูมันจะลอกเยอะ
หนูจับ อ่าน้ำ เออนั่นแหละข้าง
อ๋อถ้าน้ำลงปูจะลอกเยอะ
น้ำตาน้ำตายคือข้างแรม
ใช่แต่ว่าถ้าว่าข้างขึ้นลอกน้อย
ลอกน้อย ลอกน้อย
ลอกน้อย แล้วอย่างนี้ได้เยอะสุด
เป็นร้อยร้อยกิโลอ่ะ
เป็นร้อยโล
ร้อยโล
เออเป็นร้อยโล
ไม่ใช่ร้อยตัวนะร้อยโล
มา
ส่งในประเทศอย่างเดียวหรือส่งออก
ส่ง
ส่ง
ด้วยอะ
ออกนอกทุกทุกทุก
ออกดูดูดูวอลเดตมาเอากุญแจรถ
อ๋อส่งออกนอกเลยเหรอตลาดที่ใหญ่ที่สุดนี่ที่ประเทศอะไรคะ
เดี๋ยว นี่น้องมีนี่ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่นั่นหนึ่งก่อน
น่าจะอเมริกานะ
อเมริกาเหรอโหเกรดพรีเมียมเลยถึงไปอเมริกาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เนื้อเนื้อต้องเยอะไปไง
อย่างอย่างนี้พอจะบอกได้ไหมว่าขายโลเท่าไหร่อ่ะที่ส่งออกนอก
ตอนนี้ณวันนี้โลสามร้อยจากฟาร์มเลยนะ
จากฟาร์มนะ
ครับ
โอ้โลสามร้อยแล้วว่ะ
เขามารับถึงหน้าฟาร์มอะไรเตรียมมา
ถ้าว่าช่วงที่มันราคาดีๆก็มันสามร้อยกับสี่ร้อยอ่ะ
น้องมีนาจับไว้ลูก นั่งดูกับ
โอ
มันรับถึงฟาร์มนะก็
้ ซื้อปูแล้วก็รอปูลอกคราบ
ใช่ซื้อปูดำมาแล้วว่าจะลอกคราบอีกว่าจะอะไรให้เหยื่ออีก
แล้วต้องให้เหยื่อลูก
เก็บแล้วเก็บแล้วเราไปดูที่บ้าน
ที่บ้านนะเขาเก็บแล้ว
มันทำยากหน่อยไงมันราคาเลยสูงดูบ่อนู้นอีกไหมเดินไปทางนู้นก็ได้นะเดินไปได้นะฝั่งนู้น
อ๋ออืม อ๋อมีอีกโอ้โหมีบ่อ
มีหลายบอกอ่ะเอาลองไปยืนดูก็ได้
ไกลมาก แล้วอย่างกล่องนี่วางไว้กี่กล่องอะคะ
ก็แพหนึ่งแล้วแต่
ประมาณไปเดี๋ยวตามโกเตียมไปนะคะ
ถ้าว่า ถ้าว่า
หลังจากนั้นโกเตียมใจดีพาไปดูบ่อต่างๆ บอกเลยว่าฟาร์มปูนิ่มของโกเตียมเนี่ย มีหลายบ่อมากๆเลยค่ะ
ปีนึงครั้งหนึ่ง
ปีหนึ่งทำความสะอาดครั้งหนึ่งบ่อนี้ก็กำลังจะทำความสะอาดอยู่นะคะ อ๋อก็เลยยังไม่ได้วางกล่องใช่ไหมคะ
เก็บขายแล้ว
เก็บขายได้แล้ว
ได้ แทนก็จะโล่ง
อ๋อกล่องมันก็จะโล่งๆไป
นี่ตัวที่ว่าลอกแล้วนี่
นี่คือตัวจริงเขาแต่ตัวที่ลอกอ่ะ
กระดองใช่ หยุดเอาไปเอาไป
เอาไปขาย
เอาไปขายใช่
แล้วตัวอย่างพวกนี้จะเอาไปทำอะไรอะคะ
อันนี้ทิ้งเลยอันนี้มันตาย
ทิ้งหมดเลยเหรอ
ทิ้งหมดเลยครับมันเขาเหลือแต่เปลือกแล้วไงมันจะเขาจะไม่มีอะไรละ พอแกะออกมาก็ไม่มีเนื้อไม่มีตัวชีวิตเขาไปอยู่ออกไปแล้วไง
อ๋อ
เราเห็นบอกกูไม่เห็น
ยังยังไม่เห็น
เราต้องไปว่ายน้ำ
จับไว้ลูกจับมือเนาะ
แล้วเวลาเราชักอย่างเงี้ยเขามันจะมีผลต่อการลอกคราบเขาไหมไปขยื่นเขาอะ
ยิ่งเลื่อนยิ่งดีก็อยู่นิ่งๆมันก็ไม่มีออกซิเจนปกติ ที่ผิวมันก็จะมีออกซิเจน
อ๋ออ๋อเข้าใจแล้วเหมือนกับว่าเราเลี้ยงปลาเราต้องให้น้ำมันแบบว่า
ใช่ใช่
พุพุพุออกมาตลอดงี้
ใช่ครับ
มันถึงจะดีสำหรับสัตว์น้ำอย่างนี้ใช่ไหมคะ หูยาวนะแพยาวมาก
ใช่
แต่วันนั้นนะมันจะทำเพื่อบอกว่าทำได้จะทำได้รวยรวย
อืม มาซะแล้วนะ
มา อ่าได้ได้
นี่นี่นี่
โอ
ได้แล้ว
ลอกแล้วล้อกแล้วเจอแล้วได้แล้วก็เพื่อน
มาต้องเดือมดหัวจะถึงหมด
อ๋อต้องเดือยมั้ง
นี่
ไหนไหน
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
อ้าวแล้วทำไมมันมีแบบสองตัว
นั่นแหละมันลอกมาเลยก็ลูก
สองตัว
มันลอกออกมาตัวนึงอีกตัวนึงนิ่มไง
นี่เนาะนี่นี่เนื้อมันนี่นี่ตัวเป็นนะนี่นี่นี่คือ
อัน
นี่มันลอกมา
นี่เปลือกที่เราซื้อมาทีแรกไง
อ่ะ เนี่ยของแท้เลยน้อง
นี่ไงเห็นไหม
อ่า
โอ้ย
เห็นป่ะ
ไม่งั้นถ้าตัวถ้าถ้ามันไม่ตายจับมันก็คีบเราเลือดออกไงนี่ไงนี่ไง
อืม นั่นแหละมันกำลัง
โอ้
ตอนแรกเขาจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมพอเขาถอดออกมาเขาไม่ได้ตายหรอกเปลือกนี้ก็ทิ้ง
จะถอดร่าง
นี่เนื้อของเขาออกมานี่นี่ไง
โอ้ยเหม็น
โอ้ยนี่ถอดออกมาเลยอ่ะ
เห็นไหมก็จะถอดอย่างนี้ไง
ใช่
โอ้ยเนี่ย
เขาจะถอดอย่างนี้ไงแต่ตัวนี้เขาตายเขาไม่มีแรงถอดออกมาไง
โอ้ อ๋อเขาไม่มีแรง
ใช
เพราะมันอ่อนล้านะก็เที่ยงนะ
่
อ๋อแล้วแต่ว่าความแข็งแรงของเขาถ้าเขาไม่มีแรงก็คือตายไป
ใช่ เขาจะเขาจะโตขึ้นมาหน่อยนึงเวลาเขาลอกครั้งหนึ่งเขาก็จะโต
จับขึ้นมา
จับไป นี่แหละนี่แหละจับไปนี่
อุ้ยนิ่มเลยมาดูสิ
ไม่มันไม่กัดไปดู
จับขึ้นมา
ไม่เจ็บเพราะมันนิ่มหมดแล้วไง
ไหน อ่า อ๋อเดี๋ยวมีคนมาอุ้ยเอ็มมา อุ้ย
ไป
อ่ะไปค่ะเราก็ได้ปูนิ่มสดๆนะคะจากฟาร์มแล้วไปเขาตกลงกันว่าเขาจะเอากินกันกี่ตัวนะคะ
เดินจับมือกันไปลูก โอ้ย เดินหอบเหมือนกันแล้วเนี่ยไฟกูเตี้ยขัดไฟมาเลยวะ
นี่ไง ไม่ได้ขัดมันจะมีทั้งเล็กทั้ง
โอ้
นี่ปูนิ่ม
ใหญ่ไง ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนี่แหละ จับได้ทุกตัวไม่คีบแล้วนิ่มหมดทุกตัว
นี่เราขายเป็นตัวหรือขายเป็นโลคะ
ขายเป็นกิโลครับ
ขายเป็นโล
เป็นโล อ๋อเราต้องต้องซับน้ำไว้ให้เขาชุ่มชื้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเมื่อเช้า
นี่คือเพิ่งเก็บเมื่อกี้ที่บอกว่าเพิ่งเก็บ
ใช่ใช่ใช่ครับ
วันนี้นะคะก็หวังว่าทุกคนจะได้รับข้อมูลดีๆจากฟาร์มปูนิ่มไปนะคะยังไงขอบคุณโกเตี้ยมากวันนี้เดี๋ยววันนี้ไปกินทานไปทานข้าวกันนะคะค่ะไปกันต่อค่ะเมืองระนองของเรานะคะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูแค่เหรอแล้วอยู่
ไปแล้ว
ก่อนดิ
นี่ดูแค่ไหม
หลังจากนั้นค่ะ สัญญากับเด็กๆไว้ว่าจะพาไปเล่นน้ำ จริงๆแล้วนิวคิดว่าจะพาเด็กๆไปเที่ยวทะเลค่ะ แต่ช่วงที่นิวไปเนี่ยคลื่นลมแรงมากๆนะคะ แต่จังหวัดระนองค่ะ ถึงแม้จะไม่ได้ไปทะเลนะคะ เราก็ยังมีบ่อน้ำร้อนค่ะทุกคน เรียกได้ว่าถ้าพลาดจากทะเลก็ยังมีที่ให้เด็กๆเล่นนะคะ มาระนองเนี่ยไม่ต้องแพลนเลยค่ะ นิวมุ่งหน้าไปที่บ่อน้ำร้อนพรรังค่ะ แต่ค่ะแต่ทุกคน อย่างที่บอกว่าลมแรงมากๆนะคะ ต้นไม้ล้มค่ะ ทางอุทยานก็เลยปิดนะคะ
อ๋อ โหวันนี้ลมแรงหมดเลยอ่ะเอมม่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูอ่ะพี่รีบไป
แต่ก็ไม่เป็นไรอีกค่ะ เราก็ยังมีบ่อน้ำร้อนรักษาวารินนะคะ ซึ่งเป็นบ่อน้ำร้อนดั้งเดิมของชาวระนองเลยค่ะ
บ่อพ่อบ่อแม่อันนี้นะคะก็จะมีอุณหภูมิถึงหกสิบห้าองศาเลยนะคะร้อนมากๆเลยไปเดี๋ยวเราจะไป บ่อข้างในกันดีกว่า อ่ะเขาก็มีผ้าขนหนูนะคะรวมกับห้าสิบบาทนี้แล้วด้วยนะคะ เขาก็มีบ่อบอกอุณหภูมินะคะอย่างบ่อนี้อุณหภูมิ สี่สิบถึงสี่สิบสอง องศาค่ะ นะคะบ่อนี้ก็ สี่สิบสองถึงสี่สิบห้า องศาค่อนข้างร้อนมากทีเดียวนะคะก็เลยไม่ค่อยมีคนลงไปเล่นนะคะ นี่ค่ะ ส่วนสะพานด้านนู้นนะคะก็สามารถเดินเล่นกันได้นะคะนิวเดินตั้งแต่เด็กแล้วค่ะรู้สึกได้กลับมาเป็นเด็กอีกครั้งนะคะอ่าถ้าใครอยากจะกินไข่ต้มนะคะจากบ่อน้ำร้อนนะคะเป็นไข่น้ำแร่ใช่ไหม โอ้ยโหน่ากินมาก
หวังว่าทุกคนจะชอบฟาร์มปูนิ่มของนิวในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่ะ นิวจะพาทุกคนไปทานอาหารเช้าที่ตำบลบ้านเหงาจังหวัดระนองกันนะคะ รับรองว่า อร่อยมากๆเลยค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ใบกาอยู่ค่ะ อืม ไม่เคยกิน <laughs> กินเลยแล้วกัน
กรอบแม่ฟังเสียงให้ดีกรอบ
อืม กรอบจริงๆ
ผู้ที่หล่อที่สุดในโลก
เจ้าของฟาร์มปูที่หล่อที่สุดในโลกและโสดที่สุดในโลก นิวว่านิวอ่ะน่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นแม่สื่อเพราะว่านิวมีหนุ่มๆที่หล่อๆแล้วโสดๆแล้วทำงานดีๆในสต็อกเยอะมากขายเจ้าของบ่อด้วยนะคะก็นิวนะมีทั้งสายฝอสายในหัว
ใช่ ไม่ แต่สมองไปด้วย แต่ไม่เปย์นะนี่ไม่เปย์เปย์ไม่ได้
สายพ่อเลี้ยงอ่า ต้องช่วยกันต้องช่วยกันทำมาหากินเราจะไม่แก่เห็นไหมเอ็มม่ายังเรียกพี่เลยเอ็มม่าพี่ขาพี่ขา
ไม่ต้อง
ถ้าเรียกทุกคนว่าพี่นอกจากปาลี
เนี่ยเขาเขาไม่แก่
นอกจากปาลี
เออ
มีปาลีที่เอ็มมาเรียกป้า
เขา